ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
สวัสดีครับ
เฟมิลี่นะคะ อะไรอะไรเนี่ย โอ้ยเสือ เสือเจออะไรเสือ
FC
ฮะ
โอ้โห ดอกกุหลาบสวยมาก
อะไร โอ้เสือจ้องอะไรนี่
ฮะ
จ้องอะไรนี่
ช่องเล็กๆ ช่องเสือพาไปฝากช่องด้วยครับ
ไม่ใช่ เจ้าจ้องอะไร
จ้องอะไร <laughs> อ๋อ ได้ยินแต่ว่าจ้องอะไรช่องอะไร กุหลาบกำลังออกดอกสวยงามนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อุ้ยอีกแล้ว
โอ
อุ้ย้
โห
ดูชะแมบทองแตกยอดแตกใบโอ้มีดอกแล้วด้วย
พาดดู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 
มันมีดอกแล้วดอกขาวๆน้อยๆน่ะนั่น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 
โอ้โหมีดอกด้วยดอกด้วย เอ้ย
ท้องเลย
โอ้ยทองอุไรโอ้ไม่ใช่ชะแมบทอง
ชะแมบทอง
บูเสือ
ฮะ
โอ้
มีรังนก
โอ้ รังนกรังนก
เฮ้ยรังแตนหรือเปล่าอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้
เฮ้ยเอ๊ะยูทูบเบอร์เขาจะพากันไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว จะไปไหนกันในตอนเช้าวันนี้
เดี๋ยวจะไปไหนกันเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ย
ไปหาเห็ดหรือเปล่า
<laughs>
ฮะ
ชวนกันไปอะไร
ไปหาเห็ดเหรอ
โอ้โห
ไปไหนมิน
ไปอะไรมิน
ไปหาเห็ดแอดมินน้อยบอกไปหาเห็ด
โอ้นี่หัวหน้าขบวนเหรอเนี่ยฮะ
มานำมินนำทางมาทางนี้มินนำทางมาทางนี้เร็ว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 
หัวหน้าขบวน
เร็ว
พาไปหาเห็ดใช่ไหม
เสือ
โอ้
เสือ
โอ้
เสือโอ้โหเดี๋ยวเสือ
ไป
วันนี้เรามีข่าวที่ยิ่งใหญ่มาก
ข่าวดีข่าวด่วน
ข่าวดีข่าวใหญ่ข่าวด่วนอัปเดต
อัปเดตล่าสุดที่วังปู
วังปู
ฮะ
ข่าวด่วนข่าวเด็ดที่วังปู
อะไร
คือตอนนี้ทีมงานการไฟฟ้าเขามา
เกิดอะไรขึ้น
ติดตั้งเสาไฟฟ้าแล้วครับ
เฮ้ย เสือโมเฮยโม
ไฟใหม่เป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้โหเสาไฟใหม่
โอ้
โอ้โหอุ้ยเสาใหญ่กว่าเดิม
ฮะ โอ้เสาใหญ่กว่าเดิม
เสาใหญ่กว่าเดิม
อันนี้ เขาเรียกว่าเสาสูง8 เมตร
โอ้โห อ๋อมีอะไรเกิดขึ้นที่ลานปูมินเร็วๆมินเร็วๆ มินระวังระวังระวังโอ
จากเดิมเสาสูง 6 เมตรเปลี่ยนเป็นเสาสูง
้
ขอบคุณค่ะอุ้ยอันนี้มันไหลลุดๆลูกมันไหลลุดๆไปแล้วนี่
8 เมตรนะครับผม นี่
โอ้โหวันนี้ข่าวดีเขาเรียกว่าเสามาตั้งแล้วเสามาตั้งแล้วไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจากเสาแรกเลย
ทั้งหมด
มาพี่น้องพี่น้องเร็วๆเพื่อนๆมา
8 ต้นเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะได้ถามทีเดียวเลย เสามีทั้งหมดกี่ต้นคะ
พอละ
เดี๋ยวแป๊บนึง เขาดึงนี้อยู่
เจ้าหน้าที่ไฟฟ้านะคะมาตั้ง
ค่ะ มีเสากี่เสาคะ
8 ต้นครับ
8 ต้น
เสา8 ต้น
แล้วสายล่ะคะสาย
ไป 95 4 เส้นครับ
4 เส้น
954 เส้นเอาได้เลขอีกแล้ว FC
อ๋อ
ยาว 240 เมตร
9 ยาว240 เมตร
50
ยาว
ก็คือทุก
อุ้ย240
อ้าว
30 เมตร
เลขนั้น 250
ทุก 30 เมตรจะมีหนึ่งต้น้นะฮะ
โอ
240
โห
แอนต้องจัดแล้วงานนี้
<laughs> จัดแล้ว จัดแน่ๆเอา FC จริงนะ จริง นะถ้ามันเป็นโชคของเรานะถ้าองค์ปู่ให้
ไม่ใช่ เดี๋ยว ก็คือตั้งแต่ปากทางไปจนถึงท้ายทุ่งนาเนี่ย250 เมตรใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วเลข อะไรนะหม้อแปลง
เลขหม้อ รถหม้อแปลง
มาดูเลขหม้อแปลงนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะฮะ
250 นี่เลขหม้อแปลง
250ฮะเห็นไหม
250และเลขสายไฟเดือนวันนี้240โอ้ใกล้เคียงกัน
อันนี้เขาทำอะไรยังไงบ้างเนาะวิธีการของเขาเนี่ย
ดึงสาย
อ๋อนี่ไงสายที่อยู่ในไอ้ล้อไม้วงกลมนั้นน่ะ
นี่ไงเสาใหญ่กว่าเดิม
ย่าลบแป๊บนึง
นู่นเสาใหญ่กว่าเดิมเสาใหญ่กว่าเดิม
เสาใหญ่กว่าเดิม
นี่เขากำลังดึงสายไปแล้วนะคะ FC
คุณ FC เนาะที่ให้แสงสว่าง
นี่นะคะทุกคนเราใส่ อันนี้นี่สายไฟ3เฟสใช่ไหมคะ
ครับผม
สายไฟเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพอกลับไป
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหไปถึงนู่นเลย
สบายเลยทีนี้
ไป ทุกคน เสือ มาไล่มาจากเสาแรกเลยไล่มาจากเสาแรกเลยเสาที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้
เราบรรยายไม่เป็นเราก็ต้องตาม
เสาที่สอง
เสาที่สองอยู่ตรงนี้ อ่ะนี่คือเสาที่สองของเรา อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเสาที่สามอยู่ตรงไหนมาพี่น้อง
เสาที่สาม อยู่ใกล้ๆกับ
โอ้โห ห้องน้ำ
ใกล้ทางเข้าห้องน้ำเสาที่สามนะฮะ
ทางเข้าห้องน้ำเสาที่สาม
เสาที่สี่อยู่ตรงหน้าบ้านลุงพอดี
โอ้โห เสาที่สี่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้บ่นี่ไง
ฮะ
ทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านเอารถเลี้ยวไง
ไม่ใช่อันนี้เสาเก่า
ไม่เก่าไม่เก่าไม่เก่านี่ไง
นี่เสาใหม่
นี่
ไหนอ๋อทางเข้าลานจอดรถ
ใช่นี่คือเสาที่สี่
ด้านขวา
ไป เราจะพาทุกคนไปดูถึงเสาที่8เลยนะทุกคน อ่ะเสาที่สี่
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
โชว์กินปลาเส้น
โชว์กินปลาเส้นให้ป้าดูด้วย
โชว์
เอ้ยเอ้ยหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยเอ
หมุนทำไมเนี่ยหมุนทำไมเนี่ย
้ย
โอ้เด้
เออ
ว่าย่องเถอะเด้
โอ้รถโอ้ รถ นี่คือเสาที่สี่ ไป เดี๋ยวเราไปดูเสาที่ห้ากัน
โอ้
อุ้ยเสาที่ห้าอยู่ตรงบ้านลุงช่าง เสาที่ห้าอยู่ตรงบ้านลุงช่างนะคะ ไป ไป
เดินตามป้าแอนไป
มาวันนี้คึกคักมากเลยนะคะ YouTube เรานะเนื่องจากว่าเขามาติดตั้งเสาไฟนะคะแล้วก็สายไฟ3เฟสนะคะ
น้องมีนตื่นเต้นไหมคะ
โอ้อะไร
น้องมีนตื่นเต้นมากกว่าเพื่อนเลย
<laughs> เอาตามไปตามไปเร็ว โอ้โหเสาที่5อยู่ตรง บ้านลุงช่างเลยนะคะ หน้าบ้านแอดเปรี้ยว หน้าบ้านแอดเปรี้ยวเลยนะคะเสาที่6นะคะ
โอเค
ใช่6 7 7ตรงบ้านใคร บ้านเสือพาไป เสาที่8อยู่ตรงบ้านย่าชิ นู่น FC เราซูมเลยพี่น้อง นู่นนะคะ บาสเขากำลังเดินสายไฟอยู่ นี่ค่ะทีมงานขึ้นคนละหนึ่งต้นหนึ่งต้นเลยนะคะตอนนี้ นี่นะคะ ก็เขาเรียกว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชุมชนหมู่บ้าน YouTube นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกิดองค์ ชุมชนองค์ปู่นะก็คือของ FC แล้วลุงก็จะตั้งเสาอ้อมไปทางฝั่งนู้นนะคะตรงทางบ้านพี่ยูโร
เอาแล้วเสาที่แปดอยู่ไหน
นะคะ เสาที่8อยู่ติดนู่น
อยู่ท้ายทุ่งเหรอ
ตรงบ้านย่าชิ
รู้สึกว่าตอนนี้มินจะทิ้งรับรถ
มันนับได้7นะ
ฮะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ต้นที่6นะคะอยู่ตรงหน้าบ้าน แอดเปรี้ยวนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านแอดแอนนั่นแหละ นี่นะขึ้นไปแล้วพี่น้อง นี่นะคะขึ้นไปแล้ว กำลังติดตั้งสายแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้ก็ต้องดับไฟด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ดับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ดับเดินก่อน เนาะ อ่ะ
อ๋อ
โอเคอุ้ย มีคนโทรเข้ามานะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ